สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพล ล่าบุศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับศักย์ไฟฟ้าความต่างศักย์แล้วก็ความต่างศักย์เนื่องจากสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนเกี่ยวกับ สนามโน้มถ่วงของโลกกันก่อนนะครับซึ่งนักเรียนก็เคยเรียนผ่านมาแล้วนะครับ จากรูปนะครับเมื่อเราให้วัตถุนะครับอยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงของโลกนะครับวัตถุก็จะตกนะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ตามทิศทางของสนามความโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะครับ จากภาพนะครับวัตถุถูกปล่อยจากจุด A นะครับวัตถุก็จะ เคลื่อนที่อิสระนะครับ มาตามทิศทางของสนามความโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามีแรงกระทำนะครับเนื่องจาก สนามโน้มถ่วงของโลกนะครับมีค่าเท่ากับ mg นะครับสำหรับแรงที่กระทำต่อวัตถุมวล m นะครับ วัตถุก็จะตกจากจุด A มายังจุด B นั่นเองนะครับซึ่งการเคลื่อนที่ ก็มีระยะเป็น d นะครับจากภาพนะครับ ดังนั้นนะครับงานนะครับที่สนามโน้มถ่วงของโลกได้ทำไปนะครับจะมีค่าเท่ากับ งานนะครับ สัญลักษณ์ก็คือ W นะครับ จากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B นะครับจะมีค่าเท่ากับแรงที่กระทำต่อวัตถุคูณด้วยระยะทางนะครับแรงในที่นี้ก็คือ mg นะครับระยะทางก็คือ d นั่นเองครับ ซึ่งงานที่สนามโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุนะครับก็จะมีค่าเท่ากับผลต่างของ พลังงานศักย์นะครับณตำแหน่ง A แล้วก็ตำแหน่ง B นะครับแต่โดยธรรมชาติแล้วนะครับตำแหน่ง A นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่อยู่สูงกว่านะครับจะมีพลังงานศักย์เนี่ยสูงกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าปล่อยให้วัตถุเคลื่อนที่อย่างอิสระนะครับวัตถุก็จะเคลื่อนที่จากจุดที่มี พลังงานศักย์สูงนะครับไปยังจุดที่มีพลังงานศักย์ต่ำนะครับดังนั้นจุด A จึงมีพลังงานศักย์สูงกว่าจุด B นะครับ ดังนั้น ผลต่างนะครับ ก็คือเป็นการเอาพลังงานศักย์ณจุดปลายทางก็คือจุด B มาลบจุด A นะครับ ซึ่งก็คือเดลต้า E ห้อย P นั่นเองนะครับนี่คือผลต่างของพลังงานศักย์นะครับ ผลต่างของพลังงานศักย์นะครับถ้าเราเอาจุด B มาลบจุด A เนี่ยนะครับมันจะได้ค่าติดลบนะครับเพราะว่าพลังงานศักย์ที่จุด B เนี่ยมีค่าน้อยกว่าพลังงานศักย์ที่จุด A นะครับในธรรมชาติแล้วนะครับแต่ว่า งานที่สนามโน้มถ่วงของโลกกระทำนี้ เป็นจำนวนบวกนะครับดังนั้นเราจึงต้องใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าเดลต้า EP ด้วยนะครับ ดังนั้นจึงได้สมการว่า W ห้อย A ไปยัง B นะครับนั่นก็คืองานนะครับที่สนามโน้มถ่วงของโลกเคลื่อนวัตถุจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ มีค่า เท่ากับนะครับ ค่าติดลบนะครับของผลต่างของ พลังงานศักย์ ระหว่างจุด B แล้วก็จุด A นะครับก็คือเอาพลังงานศักย์ของจุดปลายทางจุด B มาลบพลังงานศักย์ของจุด A นั่นเองครับ ในทำนองเดียวกันนะครับกับสนามโน้มถ่วงของโลกนะครับภายใต้สนามไฟฟ้านะครับ เราก็จะมีพลังงานศักย์เนื่องจากสนามไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนวัตถุเนี่ยจะเป็นวัตถุที่มีประจุไฟฟ้านะครับเคลื่อนภายใต้ สนามไฟฟ้านะครับจากภาพนะครับวัตถุ ที่มีประจุเป็นบวก Q นะครับเคลื่อนจากจุด A มายังจุด B นะครับ แล้วก็เป็นการเคลื่อนอย่างอิสระด้วยนะครับเพราะว่าเป็นประจุบวก Q นะครับก็ถ้าปล่อยอย่างอิสระนี้ประจุบวก Q ก็จะต้องเคลื่อนไปตามทิศทางของสนามไฟฟ้านะครับเพราะว่ามีแรงกระทำทิศทางเดียวกับสนามไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งแรงที่กระทำต่อประจุบวก Q นะครับก็คือ QE นั่นเองนะครับ เมื่อ ประจุไฟฟ้านะครับเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง d นะครับดังนั้นงานนะครับที่สนามไฟฟ้ากระทำต่อวัตถุนะครับ แล้วก็เคลื่อนนะครับจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับแรงคูณระยะทางนะครับแรงในที่นี้ก็คือ QE นะครับระยะทางก็คือ D นะครับแล้วก็ ทำนองเดียวกันกับ เรื่อง สนามโน้มถ่วงของโลกนะครับก็จะเป็นลบเดลต้า EP เช่นเดียวกันครับ จากรูปนะครับภายใต้สนามไฟฟ้านะครับ วัตถุนะครับที่มีประจุไฟฟ้านะครับเมื่ออยู่ตำแหน่งต่างๆนะครับก็จะมี พลังงานศักย์ไฟฟ้าอยู่ณตำแหน่งนั้นด้วยนะครับถ้าเราเอาพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับซึ่งมีหน่วยเป็นจูลนะครับมาหารด้วย ประจุไฟฟ้านะครับซึ่งมีหน่วยเป็นคูลอมนะครับก็จะมีค่าเท่ากับศักย์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ เราสามารถเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างศักย์ไฟฟ้ากับพลังงานศักย์ไฟฟ้าได้นะครับศักย์ไฟฟ้าสัญลักษณ์ก็คือ V ใหญ่นะครับจะมีค่าเท่ากับ พลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับเราใช้สัญลักษณ์เป็น U ใหญ่นะครับส่วนด้วย Q นะครับ U นี้ก็คือพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับมีหน่วยเป็นจูลนะครับ Q นี้ก็คือประจุของ ประจุทดสอบนะครับมีหน่วยเป็นคูลอมนะครับซึ่ง มีค่าเป็นบวกหรือว่าลบก็ได้นะครับ ส่วน V ใหญ่นี่ก็คือศักย์ไฟฟ้านะครับมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับหรือว่าจูลต่อคูลอมนั่นเองนะครับ ศักย์ไฟฟ้านี้ก็มีค่าเป็นบวกหรือว่าลบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นปริมาณสเกลาร์ครับ ดังนั้นถ้าเราจะหาความต่างศักย์นะครับระหว่าง จุดปลายทางนะครับกับจุดต้นทางนะครับหรือว่าเดลต้า V นะครับ เดลต้า V นะครับ ก็คือการเอา ศักย์ไฟฟ้าปลายทางนะครับก็คือห้อย V ห้อย B นะครับลบศักย์ไฟฟ้าต้นทางนะครับ จะมีค่าเท่ากับ พลังงานศักย์นะครับที่ปลายทางนะครับส่วนด้วย Q นะครับแล้วก็ลบด้วยพลังงานศักย์ที่ต้นทางนะครับหรือว่าจุด A นะครับส่วนด้วย Q นั่นเองนะครับ ดังนั้น จะมีค่าเท่ากับ UB ลบ UA นะครับก็คือเดลต้า U นั่นเองนะครับเดลต้า U นะครับเอาปลายทางลบต้นทางนะครับส่วนด้วย Q นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถเขียนสมการรวมกันได้นะครับก็คือเดลต้า V นะครับหรือว่า V ห้อย B ลบ V ห้อย A นะครับเท่ากับเดลต้า U ลบ ส่วนด้วย Q นั่นเองนะครับ เนื่องจากเดลต้า U ก็คือเดลต้า EP นั่นเองนะครับดังนั้น เรา อาศัยความสัมพันธ์นี้นะครับก็คืองานเนี่ยในการเคลื่อนประจุจากจุด A ไปยังจุด B นะครับงานเนื่องจากสนามไฟฟ้านี่มีค่าเท่ากับลบเดลต้า EP นะครับดังนั้นเดลต้า U จึงเท่ากับ ลบ W ห้อย A ไปหา B นั่นเองนะครับดังนั้นเราสามารถเขียนอีกสมการหนึ่งได้เป็นความต่างศักย์นะครับหรือว่า V ห้อย B ลบ V ห้อย A นะครับ มีค่าเท่ากับลบ งานนะครับที่สนามไฟฟ้ากระทำต่อประจุนะครับ จากจุด A ไปยังจุด B นะครับจุดต้นทางไปยังจุดปลายทางนะครับแล้วก็ส่วนด้วย Q นั่นเองครับ จากการพิสูจน์สมการที่ผ่านมานะครับทำให้เราสังเกตนะครับพบว่านะครับ งานนะครับของสนามไฟฟ้าที่เคลื่อนประจุจากจุด A ไปยังจุด B เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ ลบเดลต้า U นั่นเองนะครับเพราะว่าลบเดลต้า EP เนี่ยมีค่าเท่ากับลบเดลต้า U นะครับ หรือว่าจะมีค่าเท่ากับ ลบ Q เดลต้า V นะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับ เดลต้า V เนี่ยมีค่าเท่ากับเดลต้า U ส่วนด้วย Q นะครับดังนั้นเดลต้า U จึงมีค่าเท่ากับ Q เดลต้า V นะครับเราก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปนั่นเองนะครับ หรือว่ามีค่าเท่ากับลบ Q นะครับเดลต้า V ก็คือเอาศักย์ไฟฟ้าที่จุดปลายทาง ที่จุด B นะครับมาลบศักย์ไฟฟ้าที่จุดต้นทางนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ภายใต้สนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับเราสามารถที่จะหาความต่างศักย์นะครับระหว่างจุดปลายทางแล้วก็ กับจุดต้นทางได้นะครับในรูปนี้นะครับถ้าเราวางประจุบวกนะครับไว้ที่ตำแหน่ง A นะครับประจุบวกก็จะโดนแรงกระทำไปตามทิศทางของสนามไฟฟ้านั่นเองนะครับทำให้ประจุบวก Q นะครับเคลื่อนที่จากจุด A ไปยังจุด B นั่นเองนะครับเป็นระยะทาง D นะครับ ดังนั้น ความต่างศักย์นะครับ V ห้อย B นะครับก็คือศักย์ที่จุดปลายทางนะครับลบ V ห้อย A นะครับ เท่ากับนะครับ ลบ งานนะครับที่สนามไฟฟ้าเคลื่อนประจุจากจุด A ไปยังจุด B นะครับแล้วก็ส่วนด้วย Q เล็กนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่างานที่สนามไฟฟ้าเคลื่อนประจุจากจุด A ไปยังจุด B นะครับมีค่าเท่ากับแรงคูณระยะทางนะครับซึ่งแรงนะก็มีค่าเท่ากับ QE นะครับดังนั้น สมการจึงจะเป็นนะครับ ลบ QE นะครับ แล้วก็ คูณกับ ระยะทางนะครับก็คือ d นั่นเองนะครับส่วนด้วย Q Q เล็กกับ Q เล็กตัดกันนะครับดังนั้นก็จะได้เป็นลบ ED นะครับ นี่คือ ค่าของความต่างศักย์นะครับหรือว่าเดลต้า V นั่นเองนะครับ จากสมการนี้นะครับเราพบว่ามีเครื่องหมายลบนะครับคูณกับ ED อยู่นะครับบ่งบอกให้เราทราบว่านะครับจุด B เนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าน้อยกว่าจุด A นั่นเองนะครับ ในกรณีแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับแผ่นโลหะคู่ขนานที่มีประจุเป็นบวกแล้วก็เป็นลบนะครับก็จะมีสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับ เราสามารถที่จะหาความต่างศักย์ระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานได้นะครับก็คือเดลต้า V นะครับ จากสมการเมื่อกี้นี้ครับเดลต้า V เท่ากับ ลบ E D ใช่ไหมครับนักเรียน นั่นหมายความว่าถ้าเราทราบระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับก็คือ D นะครับแล้วก็ทราบ ค่าสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นโลหะ คู่ขนานที่เป็นประจุไฟฟ้านะครับเราก็สามารถที่จะหาความต่างศักย์ได้นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น เราเอา แผ่น โลหะคู่ขนานนะครับต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ให้แผ่นโลหะคู่ขนานห่างกัน 1 เมตรนะครับเราสามารถที่จะหาค่าของสนามไฟฟ้าได้นะครับเราก็แทนค่าไปนะครับเดลต้า V คือ 12 โวลต์ใช่ไหมครับแล้วก็ D ก็คือ 1 เมตรนะครับ ดังนั้นค่าของสนามไฟฟ้านะครับจึงมีค่าเท่ากับลบ 12 นิวตัน ต่อคูลอมนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่ 13.9 กันนะครับแผ่นโลหะ 2 แผ่นที่วางขนานกันในแนวดิ่ง อยู่ห่างกัน 5 มิลลิเมตรนะครับถ้าความต่างศักย์ระหว่างแผ่นโลหะทั้งสองเท่ากับ100 โวลต์สนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นโลหะทั้งสองมีค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาวาดแผนภาพกันก่อนนะครับ แผ่นโลหะ คู่ขนานนะครับ วางในแนวดิ่งนะครับวางขนานกันในแนวดิ่งอยู่ห่างกัน 5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีความต่างศักย์เดลต้า V เท่ากับ100 โวลต์ เราจะมาหาสนามไฟฟ้านะครับก็จากสมการนะครับความสัมพันธ์นะครับ เดลต้า V นะครับมีค่าเท่ากับลบ E D นะครับแล้วก็แทนค่าลงไปนะครับเดลต้า V ความต่างศักย์ระหว่าง2แผ่นนี้ก็คือ100 โวลต์นะครับ ลบ E ระยะทางนะครับระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับมีค่าเท่ากับ5มิลลิเมตรนะครับก็คือ5คูณ10ยกกำลังลบ3นะครับดังนั้น E จึงมีค่าเท่ากับ ลบ100นะครับส่วนด้วย5คูณ10ยกกำลังลบ3เท่ากับนะครับ10ยกกำลังลบ3โยกขึ้นไปข้างบนกลายเป็น10ยกกำลัง3นะครับ5หาร100ก็คือ20นะครับดังนั้นก็ได้เป็นลบ20คูณ10ยกกำลัง3ทำให้อยู่รูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับดังนั้น E เท่ากับลบ 2.0 นะครับ20เหลือ2ค่าลดลง1ตำแหน่ง10ยกกำลัง3เพิ่มขึ้น1ตำแหน่งก็กลายเป็น10ยกกำลัง4นะครับหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมนะครับสำหรับสนามไฟฟ้านะครับ จากคำตอบที่ได้นะครับทำให้เราทราบว่านะครับสนามไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับ มีค่าคงตัวนะครับ โดยมีขนาดเท่ากับ2คูณ10ยกกำลัง4นิวตันต่อคูลอมนั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าให้แผ่นนี้เป็นประจุบวกแผ่นนี้เป็นประจุลบนะครับ ต่อกับแบตเตอรี่ความต่างศักย์100 โวลต์นะครับสนามไฟฟ้าก็จะต้องชี้นะครับจากประจุบวกไปยังประจุลบนะครับ เป็นทิศทางแบบนี้นะครับแล้วก็มีขนาด ตามที่เราคำนวณได้นะครับก็คือ 20,000 นิวตันต่อคูลอมนั่นเองครับ